ก็เลื่อมใสในพระสีวลีสวดสวดบทคาถาเกือบเกือบทุกเช้านะจะได้ผลไม่ได้ผลโอเคผมไม่หวังผลแต่ผมสวดไปนะฮะเผื่อมีสักวันหรืองวดงวดนี้ผมอาจจะได้ห้าสิบล้าน <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ถ้าผมได้ คดีจากญาติธรรมที่ร่วมทำบุญพระสีวลีสูงเจ็ดสิบเจ็ดเมตรทุกคดีผมมอบให้มูลนิธิ ห้าพัน บาททุกครั้งตบมือครับรออะไรอยู่ ห้าพัน บาทนะครับไม่ลังเลนะครับและที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วหรือต้นเดือนไม่ทราบที่ไปจังหวัดตากไปถวายพระสีวลีที่จังหวัดตากผมไม่ทราบเลยว่าอาจารย์ป๊อปเนี่ยเขามีโครงการฝัง ว่าไม่ใช่ฝังนะ ให้เขาตอกเสานะเขาก็ไม่บอกผมผมก็เพิ่งไปได้ไม่กี่ครั้งเขาก็ไปเชิญเจ้าภาพมาที่จังหวัดตากร่วมเป็นเจ้าภาพเสาหลักนะครับตอกเสาหลักฐานบ้านคืออีกฐานชีวิตคือการศึกษาเขาบอกผมอาจารย์ป๊อปเห็นบอกผมเลยแล้วบอกพี่จะมีตังค์เลยโอ้ยค่าคดีผมเป็นแสนป้าเอาไปหนึ่งต้นเออก็เลยไปฝังหนึ่งต้นเมื่ออะไรที่ผ่านมา ฝังฝังฝังลงเสาลงเสาหลัก
ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะชื่อนางสาวหฤทัยชัยวารีค่ะ ก็ทำธุรกิจแบบชิปปิ้งนำเข้าส่งออกค่ะอยู่กับพี่ไพโรจน์ค่ะ ค่ะ อนุกรรมการมูลนิธิค่ะ
ขอต้อนรับคุณเอครับ คุณคุณเอพระเอกตลอดกาลครับ
ผมปิดการประชุมเลยนะมาสายขออภัยทุกท่านนะ
เรื่อง
พี่โรจน์อ่ะพี่โรจน์คนเดียวอ่ะพี่โรจน์ตอนนี้โต๊ะเขาปิดแล้วอ่ะพูดอะไรก็ได้
อะไร พูดอะไร
พี่โรจน์พูดหน่อยครับมีอะไรพูดหน่อยครับพี่เอพี่เอมาพี่ไพโรจน์พูดหน่อยครับในฐานะที่พี่พี่ไพโรจน์พันล้านจะพูดอะไรบ้างครับเชิญครับ
พี่ไพโรจน์พันล้าน
อ๋อแปดร้อยล้านนี่แปดร้อยล้านอยู่ครับ
นี่แปดร้อยล้านอยู่อีกนิดเดียว
โดน เนี่ยครับยืมไปสองร้อยล้านครับ
ใครยืมคุณยืมเมื่อไหร่เขายืมคุณใช้คืนหรือยัง
ยัง
หมายความว่าไงแล้วจะเป็นพันล้านได้ไงเมื่อไหร่เป็นพันล้านเนี่ย
ยังไม่ยังไม่ครบพันล้านเลยครับ
โอ้
ไพโรจน์แปดร้อยล้านครับ
โอ้ ท่านผู้ชมคอยติดตามนะครับไพโรจน์ตอนนี้เหลือแปดร้อยล้าน
เยอะ ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ลงลืม เอาต้นไปลง
พระสีวลีนะชาลีติ สาธุ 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 มีเย่ไหมเย่ เฮ้ยอันที่หลุดด้วยอันนี้หลุดด้วย สาธุครับ